สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่ได้พาเลาะครับมื้อนี้ มื้อนี้พาเบิ่งว่าหม้องเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นแบบใดโรงงานที่ผมเฮ็ด นี่ครับหม้องเก็บของครับผม นี่ครับหม้องเก็บของ อันนี้เป็นหน้าโรงงานนะครับเด้อ อันนี้เป็นอีกโรงงานหนึ่งครับผม เพราะว่าอยู่อ่าวนี่มีแต่โรงงานพลาสติกหมดเลยครับเฮ็ดงานนำกันอยู่นี่ ครับ ไปครับผมตามไปเบิ่ง นี่แหละครับ โรงงานเทิงเขาครับผม ชีวิตมื้อหนึ่งเลาะตาตาครับถ้าได้ไปไส เบิ่งครับผม นี่ครับ ระเบิดเขาเฮ็ดโรงงานเลยครับ นะครับผม มองบนจะเป็นหอพักครับผมเห็นอยู่เนาะครับเนาะ หลังคาสีสมครับ มองคนหลักเสาไฟฟ้าก็จะเป็น มองล่าหมูป่าครับผม นะครับมองล่าหมู เห็นอยู่นะครับ โอ้ครับ ทางไปหน้าครับผมทางละ ทางละหมูป่า ครับบรรยากาศ ตอนนี้เที่ยงครับผมพักเที่ยง ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าโรงงานผมเป็นยังไง นะครับ ข้างล่างเป็นออฟฟิศครับผมข้างล่าง เพิ่มเป็นหอพักครับหลังคาสมครับ ก็จะได้ถ่ายเบิ่งบางช่วงบางตอนครับเด้อ เพราะบางช่วงบางตอนก็สิบ่ได้ถ่ายให้เห็นครับมันคือบ้านนะครับเนาะโรงงานเพิ่น นี่ครับผม นี่เป็นงานครับผมนี่ครับกระสอบงานที่ผมเฮ็ดมา นี่ครับ ที่ปั้นมาครับเนาะ นี่ครับผมเป็นกระสอบ สอบตันนึงครับผม สอบตันกว่าครับ กระสอบละแปดแสนวอนครับผมนี่กระสอบผมนี่ครับ ส่งนอกครับผมส่งจีน นี่ครับ แล้วก็ส่งในเกาหลีครับผมนี่ครับก้อนได้ ก้อนได้ที่ผมตัดนะครับ นี่ครับนี่ เบื้องไล่นี่ครับ คือตัดให้เป็นแผ่นแล้วครับผมแล้วก็ใส่กระสอบ ใส่กระสอบแบบนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้นในปั้นเทิง ไอตอนผมเฮ็ดงานผมถ่ายเบิ่งบ่ได้โดนครับเด้อ เพราะว่า ย่านเฒ่าแก่ผมน้อยครับ ประมาณยี่สิบวิครับผมที่ผมถ่ายเบิ่งเข้าเดียวครับถ่ายบ่โดน นี่นะครับ อันนี้เป็นวังเก็บของครับผมโรงงานกว้างครับผม โรงงานกว้างนะครับเนาะ คนละครับผมวันอาทิตย์คนละจะพาขึ้นไปเลาะปลาคือเอา สองฟังผู้ครับผมอันนี้เป็นนาผาครับผมเป็นนาผาเลยล่ะ ครับเป็นนาผา ไปครับผมไปเบื้องหลังหลังโรงงานมานี่มาเป็นยังไง ข้างล่างเป็นออฟฟิศครับผมออฟฟิศแล้วก็ห้องครัว ห้องครัวข้างล่างห้องครัวข้างเทิง นี่คือทางไปล่าครับผม นี่คือทางไปล่าหมู นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของโรงงานครับผม มองไม่ได้นะครับนี่ เราเคยเห็นก็เห็นมั้งครับนี่ นี่ครับกันได้ นี่ครับ ใส่เครื่องตัดครับผมใส่เครื่องตัดแล้วก็ใส่กระสอบแบบนี้ ยกขึ้นเครื่องครับ อันนี้พวกที่เขาใส่สอบมาให้แล้วครับนี่ อันนี้ นี่ครับ ที่เขาใส่สอบมาให้แล้ว ผสมกับพลาสติกครับผม ปั้นผสมกับพลาสติกแล้วก็มันจะเป็นก้อนออกมานะครับเนาะ มันจะเป็นก้อนออกมา อันนี้เป็นวังเก็บของครับผม เดี๋ยวจะพาเบื้องหลังโรงงานครับอันนี้ อันนี้เป็น ผ้าปิดปากครับผม พวกเส้นผ้าปิดปากที่เขาใส่กันนะครับ นี่ครับ พวกผ้าปิดปากนะครับเนาะเอามารีไซเคิลไหมเอามาล้อมไหม เอามาเฮ็ดปั้นเป็นเม็ดไหม นี่ครับ อีกเครื่องนึงอยู่นี่ครับเครื่องนึงกระสอบได้อันบังครับ ไม่มองเก็บได้มันหลายผด มันครับส่วนหนึ่งอยู่ข้างนอกพูน ไปครับไปเบื้องหลังโรงงาน เวลากันหน่อยครับผม เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวครับจักหน่อยนี่เดี๋ยวลงมาเฮ็ดงานต่อ วันอาทิตย์ผมครับจะได้ออกไปหาเลาะ ขณะที่ได้งานก็ไม่ได้รอครับผม นี่มองเก็บงานครับ นี่ครับผมหลังโรงงานครับผม นี่เป็นหลังโรงงานครับ นี่ นี่ครับ ทางที่ผมขึ้นไปเลาะเนาะ ทางพูน นี่ครับผม มีแต่ปลาผมโรงงานอยู่ติดเขาเลยครับ ก็ต้องไปใช้เหมือนครับเลาะตะพู นี่ครับ นี่เนาะ ผมห่างพันกับห่างไปแถวๆนี้นะครับนี่ ข้างขางหอครับ ขันมือในเงียบๆครับมันลงมาลงมาจากเทิงครับ นี่ครับผมเป็นหลังโรงงานครับผม สายปลาครับเบิ้งอีกฝั่งนึงครับผม เข้าไปซอกนี่ครับไปในซอกนี้ ไปเบิ้งครับ อึ๊บ นี่อีกฝั่งนึงครับผม เข้ามา นี่ครับผม นี่ครับ นี่คืออีกฝั่งนึงครับผม คุณเป็นสระน้ำครับผมแต่เพิ่งเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเนาะแนวมันนองนะครับผมไฟฟ้ามันก็สิคิดว่าไฟฟ้าก็สิบ่หลายนะตามความคิดผมนะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับผมอันนี้เป็นโรงงานพลาสติกกันครับโรงงานพวกเฮ็ดพลาสติกกันคุณก่อไฟครับก่อไฟคุณสิมีฮอดไก่ปลาครับผมเพราะว่าวันอาทิตย์นั้นผมลงเลาะล่องเลาะเบิ่งแล้วมีฮอดไก่ห้อยไก่เคียครับนะครับนกเขาก็หลายครับผมนกเขาลงลงปลาของนกครับเนาะนกเขาก็หลายเนี่ยครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะเฮ็ดก้อยนกให้กินครับผมมันจะเป็นหน้าตานะครับเนาะก้อยนกนี่รอติดตามครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเด้อบ่ได้ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับส่วนใครที่ติดตามขอเบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามนำนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ